ใช้กระทะรุ่นนี้นะคะ ลองปิ้งข้าวเหนียวปิ้งตั้งหน่อยจ้า <laughs> เราทำไม่เหมือนใคร ใครไม่เหมือนเรานะคะ ลองดูนะคะ เอาข้าวเหนียวคลุกน้ำตาลนิดๆ ใส่ไข่น้อยๆ แล้วก็ เกลือนิดๆนะคะ เออ เราปิ้งอันนี้ก่อนนะคะ นี่กระทะ <laughs> นี่ หวานปลาแรมปลาแรมนิดๆนะคะ เค็มนิดๆนะคะ แล้วก็มันๆกับไข่นะคะ อืม เราก็คลุกๆขบี้ขบี้นะคะ ลองทำดู เราปิ้งให้มันแข็งตัวแล้วเราก็ใส่ไม้นะคะ ใส่ไอ้ที่ย่าง ลองดูเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> ผมก็สระห่อไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะหอม กลิ่นไฟนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ลองดูลองดู ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น นี่ ให้มันแข็งตัวสักหน่อยแล้วเราก็จะ ใส่ที่ปิ้ง เราก็จะใส่ไม้ย่างนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ปิ้งปิ้ง ลองดูลองดูไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น เอาไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ เออ เดี๋ยวมันสิใหม่ <laughs> ลองทำกินดูนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ ด้วยเตาถ่าน สบายๆนะคะ เดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะ เราไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย เดี๋ยวทาน โอ้ทานนะเดี๋ยวทาน ใส่สักหน่อยนึงสิ นี่เตาถ่านนะคะ เตาถ่าน ปิ้งปิ้ง ใช้เตาแก๊สก็ได้แต่ว่ามันมันจะไม่ค่อยหอมนะคะ ไม่ค่อยหอมเหมือนเตาถ่านนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะเออ ไม่ลองไม่รู้นะคะ ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น มาลองทำดู <laughs> ดูสิหน้าตามันจะเป็นจะได ไข่ก็คลุกไปแล้วนะคะไม่ต้องทานะคะ คลุกไปได้โตเลยนะคะ ใส่ถ่านน้อยๆนะคะ เดี๋ยวมันสิไหม <laughs> เดี๋ยวมันสิไหมนะคะ เคี่ยวๆมันเสมอภาคกันนะคะเดี๋ยวมันสิไหมเออ นี่ นี่โอเคพอแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะไหมปิ้งนานๆไม่เป็นไรนะคะ ให้มันหอมๆจุ้ยจุ้ยออกมานะคะ นี่ <laughs> เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะคะเพื่อนๆ ทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้ ปล่อยมันอยู่อย่างนี้แหละ แบบปิ้งแบบไม่ไร้น้ำมันนะคะไร้น้ำมันนะคะ ปิ้งแบบไร้น้ำมันนะคะ ไร้น้ำมันด้วยนี่เออกระทะเนี่ย ใช้ดีนะคะ <laughs> แน่แน่แน่มีแววมีแววนิดหน่อยมีแววนิดหน่อย พูดถึงเราไม่ต้องใช้ไอ้นี่ก็ได้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปใช้มันดอก เสียเวลา นะคะ ใช้ตัวเดียวก็จบแล้วนะคะ <laughs> ฐานก็เอาแบบพอดีพอดีนะคะอย่าไปเอานั้นมันมากมายนะคะ ห่อผมไว้เพราะว่ากลิ่นควันไฟ เดี๋ยวมันจะหอม <laughs> เริ่มร้อนเริ่มร้อน ค่อยๆปิ้งค่อยๆนะคะ ค่อยๆปิ้งเด้อค่อยๆปิ้งเด้อเออใจเย็นๆนะคะ นี่เริ่มแข็งตัวนิดๆนะคะเออปล่อยมันก่อน เราก็ลองดูไม่ลองไม่รู้นะคะ เออเขาทาอยู่เขาทาอยู่ เดี๋ยวอีกน้อยนึงอีกน้อยนึง ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะปิ้งแบบธรรมชาตินะคะ ไร้น้ำมัน เบาน้ำมัน เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวแยะๆนะข้าวเหนียวแฉะๆนะเออ มาคลุกใส่เกลือใส่ไข่ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ นั่นแหละ <laughs> เสียดายข้าวเหนียวนะคะ บ้านนี้กินข้าวเหนียวนะคะ เออ บ้านเหนีย บ้านเหนีย คนตั้งเหนียกินข้าวเหนียวเด้อ คนภาคอีสานก็กินคือกัน แต่คนพิโลกนานๆกินเทื่อนึง ต้องซื้อข้าวเหนียวกินนะคะ ทางพิษณุโลกนะคะ แต่ทางเชียงรายนี่ไม่ต้องซื้อเด้อ ปลูกเองนะคะ บางครั้งก็ต้องซื้อ <laughs> เพราะข้าวมันหมดไง เออ กินจนหมด เดี๋ยวเขาท่าเขาท่าอยู่ เดี๋ยวให้มันแข็งตัวสักหน่อยนะคะ ถ้าเราต้องการใส่ไข่หน่อยหนึ่งเขาก็เอามาทา แต่ไม่ต้องใส่แล้ว เพราะว่าใส่ไปแล้วสองลูกนะคะ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยสองลูกนะคะ ตีไข่นะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวใส่เข้าไป น้ำตาลใส่นิดนึง เกลือนิดนึงนะคะ ผสมเข้าไปนะคะ คุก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 บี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  แล้วก็ปั้นเป็นแผ่นๆ แล้วก็มาปิ้งนะคะ อืม เอาแบบง่ายๆนะคะ จะได้ข้าวไม่ใช่อะไรหรอก อืม จะได้ข้าว เดี๋ยวโต๊ะคอยนั่งนี่ จะโต๊ะซะก่อนจี โต๊ะแบบโบราณนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่นะ อะไรก็แบบทันสมัยมั่งโบราณมั่งผสมกันนะคะ นะคะนั่งค่ะนั่ง เออ นะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองนะคะเพื่อนๆซื้อ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ เอาไม้นะคะ มาทำ เห็นปะ นั่งได้แบบสบายๆ เริ่มกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บแล้วนะคะ <laughs> เออ ใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวเราก็กลับนิดหน่อยนะคะ กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้หมดแล้วล่ะ เราใช้ถ่านเบาๆนะคะ เบาๆ หัดทำดู เสียดายข้าวค่ะเพื่อนๆ เสียดายข้าว แน่แน่เป็น เป็นกรอบๆแล้วนะคะ เป็นกรอบๆแล้วนะคะ นี่ นี่ เริ่มเป็นกรอบๆกรอบๆกรอบๆสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาปิ้งข้าวเหนียว เสียดายข้าวเหนียวที่มันเหลือ พออุ่นไปมันก็จะเละเนาะ เออ ก็เลยมาดัดแปลง <laughs> ก็เลยมาดัดแปลงซะนี่ <laughs> <laughs> ลองทำดูนะเพื่อนๆนะอืม กระทะตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ปิ้งพริกก็ได้ ปิ้งพริกก็ได้ ปิ้งมะเขือก็ได้ คลุกอะไรก็ได้หมดนี่เนี่ยเออย่างอย่างก็ได้หมดอะเนี่ย ย่างปลาก็ได้ไร้น้ำมัน ใส่น้ำมันนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ก็ดีนะคะ นี่ดีมากนะคะ เวลาล้างก็จะไปขัดเวลาน้ำขัดแช่น้ำก่อน แล้วก็ ถูๆเบาๆ <laughs> มาปิ้งข้าวเหนียวนะคะ โฆษณาขายด้วยนะคะ กระทะเนี่ย ขายพร้อมเลยนี่ ไปดูในตะกร้ากันเด้อไปเบิ่งในตะกร้ากันเด้อมีเด้อ จะลงไว้นะคะ กระทะแบบนี้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะเนี่ย เห็นว่าใส่ได้หมดอะเนี่ย <laughs> โฆษณาพร้อมขายพร้อม <laughs> ไปดูยุทธ